บรรยากาศหลังเลิกงานพากันเช็คตั๋วเสร็จก็วันนี้ค่ะสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เจ๊แคทจะพามาดูทีมงานโทรหนึ่ง วันนี้ปิด
ไม่ใช่น้ำมัน
ปิดบ่อค่ะ ก็เลยมาพักอยู่บ้านเจ๊
น้ำมันยังหมดไม่ใช่เหรอนี่ในปั๊มอ่ะ
ชิลชิลกันเฮฮาปาร์ตี้ น้ำมันก็ไม่มีหรอก <coughs> ไม่มีหรอก
วันนี้เด็กปั๊มป่ะเนี่ยเด็กปั๊ม
เร่เข้ามาก็เร่เข้ามาเร่เข้ามาก็น้ำมันน้ำมัน
ต้อม
อ่ะน้ำมันน้ำมันแล้วน้ำมันสดๆใหม่ๆแล้วผม
ต้อมมีต้อมหมดกี่ขวดแล้ววันนี้เสียงดังแท้
เติมมันนี้ขี่ได้ถึงปีหน้าแล้วผม
อืม
วันนี้วันที่สามเอ็ดธันวาใช่ไหม
อืมใครถูกหวยบ้าง
ออกมันออกยังไม่ออกพี่
อ๋อเหรอใช่ใช่ยังคิดอ้ยู่ว่าทำไมไม่มีข้อความขึ้น
ออกพรุ่งนี
พี่กัน
โอ้ลุงวันนี้มันวิ่งมากเลยอ่ะ
มาแล้วครับ ช่องเจ๊แคทสั่ง
เจ๊เจ๊ทำพรุ่งนี้มีต้นไม้หัก
ฝาก
ถ้ามีต้นไม้หักกระถางบุบบุบนิดหนึ่งร้อยธงเนี่ยถอยชน
ใช่ นั่นแหละ
ร้อยธงถอยชน
เนี่ยคันนี้แหละรถทุง
เออร้อยธง
คันนี้แหละรถทุง
รอบปีมารอบที่แล้วธงมาแค่นี้ใช่ไหมเออร้อยธง
นี่ไงหลักฐาน ใช่ รถทุงจัด
อย่านะ ทีมงานตัวหนึ่งเราเคยมาสร้างวีรกรรมไว้ให้บ้านพลาแล้วนะ
พี่พี่ไม่ต้องดูนะมากพี่เดินไปหลังรถ
โน่นข้างหลังข้างหลังมีกระถางเดี๋ยวพี่อ้ำ
แตกแล้วเหรอ
แตกแล้ว กระทงมันถอยชน
โอ้ย
นั่นแหละ แค่ชนเอียงเฉยๆนี่ค่ะ ทีมงาน
ไม่แตกไม่แตกมันเข้าไปเลย
ทีมงานโทรหนึ่ง วันนี้ปิดบ่อเนาะ
ก่อนไอ้
ก็เลย
นนท์จำได้ไหม
ไหนหมูแช่ได้ยังหมู
ผู้กองเจี๊ยบ
แช่แล้วเนาะสามตัว
โอ้
เจ๊หมด
ไม่ไปตักเอาเลย ไม่เป็นไรตักเอาเลยอัดตักอัดอัดไว้เลยพรุ่งนี้ก็ย่างไปเลยไม่ทำไมมืดจัง ตักน้ำแข็งอัดไปเลย เดี๋ยวดู นี่ค่ะ เอาเทเลอร์อยู่ไหน
มันหมดถังพอดีเลย
ตักไปเลย เพราะว่ามันหมดเวลาขายแล้ว
อ๋อ
ตักตักมาอัดให้เต็มเลย เพราะว่ามันหมดเวลาขายแล้ว
น้องน้องนนท์นนท์เอาถังมาลูกถังถังแบบเอาน้ำแข็ง
นั่นแหละ <coughs> เทเลอร์อยู่ไหนพี่ชู
เดี๋ยวนี่จะไปเอากัน
อ๋ออ๋อเอาไปติดฟิล์มอ๋อ
ติดฟิล์มอยู่ครับติดฟิล์มแมคโครครับ
เอ้าเหรอ ก็เข้ามาตรงนี้เลยเนาะ เข้ามาตรงนี้เลย จอดตรงนี้ได้ นั่นแหละ
ฮะ
พอดีเลยกว่าจะได้กิน
ใส่น้ำแข็งดิบีบน้ำแข็งดิ
อัดอัดไปเลยหมดเวลาขายแล้วเดี๋ยวเจ๊ก็ปิดร้านแล้ว
เออน้ำแข็งอ่ะสวมนิ้วเลย
ทำไม เอาพัตเตอร์ไหม
โอ้ยเอาพัสเซอร์มา
เอานั่นแหละอย่าสั่ง
เดินไปเลย
หมูกัด
เดินไปกินยาก่อนสองทุ่มแล้ว
โม
มันโดนหมูกัด
ทำ
สองทุ่มแล้ว
ไม่กินข้าวก่อนไหม
ต้องมันขาดยาไม่ได้ตรงนี้มันต้องเข้ายาครับมันต้องเข้ายาก่อน
ใช่เหรอ ยาอะไรอ่ะ โอ้ถุงยาเนาะ
ดูพกยังกับห่อข้าวเลย
เออ
เหมือน
โอ้เกือบไม่ได้มีชีวิตมาเดินแล้วนะเจ็ดแอดเมื่อกี้น่ะ
ใช่ว่ะ นั่นแหละ
เหมือนกับพวกเป็นเบาหวานอ่ะ ผมไป
ใช่ใช่
ผมมาจากกรุงเทพผมไปที่จะไปเยี่ยมมันที่บ้าน มันอยู่ห้องไอซียูอ่ะ
เหรอ
อืม มันเกือบจะเป็นผีอยู่แล้ว
จะต้องเกือบเป็นพีแล้วมั้ง
อืม
ใช่
ตาคนที่มองไม่เห็นหรอก
โอ้มีหน้าตาคนยี่มองไม่เห็นมันจะเป็นผี
ที่ว่าโตไม้อ่ะ
ผมว่าตายในหน้า หน้าตาเหมือนมากเลย
เอาเอา
แข่งกับรถหกล้อด้วย
อืม
เดี๋ยวเอารถพี่เต้าไปแข่งด้วย
อ๋ออันนี้แตงโมสีเหลืองดิ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ สีทองเหรอ
สีน้ำผึ้งค่ะสายน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแตงโมเออสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
นี่แหละหนูกินตอนเที่ยงนะหนูลงมาอ้วกตั้งสองที
นี่มันแพ้นะดิ
ไม่รู้ตอนที่แรกก็กินได้กินได้
ไม่มันว่า เราคนท้องแล้วเรา
คนท้องมันแพ้
เขาเพิ่งฉีดยาไง
ใช่หรอก แย่งคนป่วยกินหนอเคยจะไม่อ้วก
เขาเพิ่งใส่ยาไง
อ่าคนนั้นคนป่วย
โห
คนนี้คนท้องเออ
อันนี้คนท้อง อันนี้แม่หมา อันนี้
อย่างพวกเรานี่กินอร่อย
อันนี้แม่ไม่มา
อ่าฮะ
นะทง
เราได้หมด
เอาได้หมด
อร่อย
อะไรก็ได้
อร่อย
อะไรก็ได้
โอ้ ขึ้นรถได้แป๊บเดียวอ้วกเต็ม
ขอแค่ใส่จานมายัดใส่ปากเนี่ย
อืม
สมานสมานเป็นอย่างนี้แต่
เราน้อยกับ
หกเดือนน่ะ กินยา
ไม่ใช่เขาให้งดแอลกอฮอล์เหรอต้อม
เอาน้ำแข็งมา
ก็ขอให้งดเลย
เออ นั่นแหละ
เอามาหมดเลยนะนนท์
ดื้อดื้อดื้อ
ไม่ต้องงดแหละ ถ้ากินยาต้องงดแอลกอฮอล์
เอาให้เกลี้ยงถังเลย
ปลาร้าอะไรเตะไม่ได้นะเมื่อก่อนนะเตะไม่ได้อันนี้เริ่ม
ใช่ใช่พวกพวกของหมักของดอง
เริ่มมาลำใช่
แล้วก็คือคือห้ามเลย นั่นแหละ
อันนี้เริ่มมาลำคือไงแบบเอาแอลกอฮอล์เข้าช่วย
ถือถังไปตั้งสองถังได้มาแค่ครึ่ง
อืม
แต่มันก็สองเดือนเอ้ยเหลือเดือนสุดท้ายแล้วไง
อ๋อ
ก็เลย
เดือนสุดท้ายแล้ว
มันไม่หายได้ทีไง
แต่ถ้าหยุดได้ก็หยุดไปเลย
แต่ต้องไปเอาอีก
ไม่ไม่
ลงมายังอันนี้
สุดท้ายแล้ว
เดือนสุดท้ายแล้ว
หมดยังพี่
ก็อันนี้ไปก็เดือน
เดือนหน้าเขาจะส่งกลับ
พี่เหลา
ไป
น้ำแข็งหมดยังหมดแล้วเหรออัดเลย
หมดแล้วครับ
อัดไว้เลย
ต้องบอกเดือนนี้เดือนสุดท้าย เดือนหน้าเขาส่งกลับแล้ว
ถ้าน้ำแข็งไม่ได้ใช้อะเอาเกลือโรยเลย
ใช่ใช่จริงๆแล้วเขาอัดเกลือนะ
อัดเกลือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เอาเกลือมาให้ถุงหนึ่ง
โรยเกลือเลยน้ำแข็งไม่ได้ใช้หรอกเช้าค่อย
ใช่ เพราะว่าอัดเกลือน้ำแข็งมันจะละลาย
เรือมีอยู่
เอาเกลือเลยเรา
ช้า
เรือเราอะ
เอาเกลือโรยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกลือมาให้
มีอยู่เจ
มีอยู่ถุงใหญ่เด้อเทไปเลย เดี๋ยวให้ใหม่
โอ้ยอันนั้นอันนั้นนะอันนั้นกินไม่
อ๋อก็ยาว
โอ้อันนี้ขี้
ได้เลยน่ะ
ก็ยาว
เกลือแข็ง
เกลือนั้นน่ะน้ำแข็งกินไม่ได้เลยอะหมูก็กินไม่ได้อะ
ก็ไม่บอกว่าเอาเกลือ
เออเกลือเต็มตัวอยู่แล้วอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าเปิดถังออกหมูเน่าเลยอ่ะเกลือนั่นน่ะ
หมูเน่า
หมูอย่าว่าเน่าเลยพี่เปื่อยอะ
อืม
เปื่อยเลย
แล้วแล้วใครจะลุกย่างหมูอ่ะ
เดี๋ยวผมถามคนนี้แหละนี่
กินไม่หมดเรารอเย็นกินไม่หมด
จัดการเองพี่
จันชูเลยให้จันชูไปตัด
แน่นอน
เดี๋ยวพวกผมจัดการเอง
ไม้ไผ่
เนี่ยหลังบ้านไง ไม้ไผ่เยอะแยะ
ไม่ไผ่นะ
โอ้ไม้ไผ่เยอะ
ไม้ไผ่มีฟืนมีถ่านมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถดินด่วนสามคันนะไม่เผารถดินด่วน
นู่นนู่น เราไปย่างนู่นเลย
ไปย่างหมู
อ่า
ย่างตรงลานดินตรงนู้นเลย
นั่นแหละตรงนั้นอ่ะ มันมีพื้นปูนอยู่
นี่พี่พวกพี่ไปวิ่งงานเดี๋ยวผมย่างหมูกินรอ
รวมมาเลยอยู่ขึ้นเลย ไอ้นี่มันวางแผนนะ
เองถามพี่ยัง
อะ
เออ
ถามพี่ยัง
อืมตอนนี้ถามพี่อ่ะ
ถามว่ากูจะตื่นมาพร้อมมึงไหม
อย่าเสียงดังนะ ชาวบ้านจะนอน
อ่ามันหนวกหูเสียงรถน่ะสิ นอนแถวเนี้ยหนวกหู
โอ้เมื่อคืนหลับสนิทเลยพี่ไม่รู้เรื่องเลย
แล้ว
ผม
ได้ยินแต่เสียงรถ
ใช่
อีกามันร้องไง ผมก็สะดุ้งมา
อืม
เอ้าลืมไปพวกนี้ไม่มีน้ำหุงข้าวผมรีบเลย
อ๋อ
ผมสตาร์ทเครื่องผมล้างหน้าไปฟันเลย
อืมอันนั้นมันอะไร นี่ผมรำคาญเนี่ยตื่นมาเช็คประครัวตอนเช้าชาวบ้านชาวบ้านจะนอน คนข้างบ้านจะนอน ตื่นเช็คประครัวแต่ช่วงเช้า
คนขยันเนาะ
ดีไม่เขย่าบุ้งกีดูว่าหลวมเปล่าวะ
อืม
ย้ายเขาย้ายออกมาย้ายเข้ามาอีก
พอไหมพี่แล้วเกลือพอไหม
คนงงเต็มอะ
เหี้ยยายออกมาอะไรไอ้ไม่โคยมาไม่ถึงรถผมถึงนี่แล้วอ่ะ
เอาอีกไหมเอาเกลืออีกไหม
จะดึงสายยางล้างรถแล้วอ่ะเฮ้ยกลับไปคืนมา
พี่ พี่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนกูก็ถอยเข้ากำแพงนั่นแหละ
ตำรวจคนเมายาบ้า
ลืมไปว่าเขาทำคอนกรีตสูงทีนี้อ้าล้อหลังมันลงมันลงง่ายตอนมันลงตอนมันออกกูออกยังไงวะ
ต้องต้องต้อง ต้อง
อืม
ตายเลยกู
คนเมายาบ้า
ไหน
สายไฟด้วยตอน
ไอ้สายไฟไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ไอ้ท่อ PVC สองท่อไหม
อืม สายไฟเลยผมอ่ะ
ถ้า ถ้าเกิดชูไปชนสองท่อนั้นแตกได้เหม็น
ดึงสายไฟมาปุ๊บ
เหม็นทั้งคันเลยนะรถอ่ะ
เสาเอียงเลยอะอิชเออถอยอิชเออถอยขึ้น
เออ เออ เออ
โอ้เกือบแล้ว
ถ้าท่านแกบอกต้องหกตักออกเลยเนอะอะไรนะหกตักแล้วแม่งออกถอยไปอีกตักหนึ่งถอยไปอีก
เออ
พอออกอีกอีกตักหนึ่งว่ะ
รางไปเจ็ด
เออ
แม่งจะล้นอ่ะ
เจ็ดเป็นแปด
ไม่อัดรีบอัดนะจะจะได้หมดเลยเขต
แต่ไอ้ท่อ PVC สองท่อนั้นเป็นท่อส่งขี้หมูเนี่ยน่ะ
เมื่อเย็นมาเอาเหล้ากับเจ๊แคทนะ เอาเหล้าอันนี้เสร็จ
เออส่งน้ำขี้หมูมาลงเจ็บเหม็น
ไปบอกเอ้าไม่โคหาย
เออ
เห็นไหม
ตกใจเลยเห็นด้วยฉันเลิกออกไปนู่นไปไหนวะไอ้เหล้าต้องแอบดูอยู่
เออ นั่นแหละคือเขาถ่ายน้ำขี้หมูมาลงบ่อ
ยังบอกต้องมันไปบ่อไปทำไมเขาออกมาหมดแล้วยังไง
ตอนแรกอ่ะ ตอนที่ ที่วิ่งตามเองไปที่แรกตอนที่เราจะย้ายออกอะพี่สังเกตดูท่อ เฮ้ย อยู่ๆ
พี่ไม่ลอง
มันตรงๆแล้วมันหนักลงหนักลงหนักลง
พี่ไม่ไม่ลองไปชิมดูอะที่มันหยดหยดมา น้ำอะไรวะ
น้ำหมักชีวภาพ
ลองเท่
เวลามันปล่อยน้ำขี้หมูมาที โอ้โหเรากลิ่นนี่
โอ้แค่นี้ก็จะอ้วก
เฮ้ยกลิ่นลาเวนเดอร์ ไม่กินลาเวนเดอร์
เอาน้องมะนาวน้องมะนาวจอดนู้นใช่ไหม
นู่นกับ
จ้ะเข้าไปที่เดิม
นนเข้าฝั่ง
ที่เดิม ไม่รู้เขาเปิดประตูให้ยัง
น้องมะนาวจับไว้โกนจอดนี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวกลัวเขาจับต้ม
อืม
อึ้ง
เอออ่าคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะคะ
พี่เตรียมหม้อต้ม
ฝากกดติดตามกดไลค์เจ๊แคทด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ